สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทเหมือนเดิมกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาถ้ามีข่าวใหญ่ๆ หรือว่าหลังเกมเนี่ยก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับ ก่อนที่จะไปติดตามหลังเกมที่เชลซีเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็ฟอร์มยอดเยี่ยมของเมสันเมาท์แล้วก็เกป้านะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ช่วงนี้ Suzuki มีโปรโมชั่นพิเศษครับ Suzuki Super Flash Deal ครับ ดีลสุดคุ้ม มอบให้คุณถึง สาม ต่อนะครับ ก็จะหมดเขตในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้แล้วนะครับ ใครสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็แดงเลมอนโซดา มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ไปดูกันที่ผลการแข่งขันของฟุตบอล Premier League กันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้มีลงสนาม สองทุ่มเนี่ย สี่ คู่ ก็ปรากฏว่ามีแอสตันวิลล่าแพ้เชลซีไป ศูนย์ต่อสอง นะครับ ลีดส์แพ้กับอาร์เซนอล ศูนย์ต่อหนึ่ง แมนยูไนเต็ดครับเสมอนิวคาสเซิล ศูนย์ศูนย์ ครับ เซาแธมป์ตันเสมอเวสต์แฮม หนึ่งหนึ่ง แล้วก็คู่บิ๊กแมตช์ครับลิเวอร์พูลเอาชนะแมนซิตี้ไปได้ หนึ่งต่อศูนย์ นะครับ เกมคู่เชลซีกับวิลล่าเนี่ยไปดู line up กันหน่อยครับ เมื่อวานนี้เชลซีเนี่ยเล่น สามสี่สองหนึ่ง ประตูเป็นเกป้าครับ กองหลัง สาม คนมีเทโวชาโลบา เตียโกซิลวา แล้วก็มาร์คคูคูเรยา วิงซ้ายเป็น ทางด้านของเบนชิเวลนะครับ แล้วก็วิงขวาเนี่ยเป็นราฮีมสเตอร์ลิงนะฮะ ตอน สิบเอ็ด ตัวจริงสตาร์ทออกมาในตอนแรกเขาว่าเป็นเมาส์ไม่ใช่นะครับ เป็นสเตอร์ลิง กลางเนี่ยเป็นทางด้านของเอ่อ รูเบนรอฟตัสชีครับ ที่เล่นกับมาโตโควาซิช แล้วก็ตัวบนก็เป็นเมาส์ไคฮาเวส แล้วก็ทางด้านของโอบาเมยองนะฮะสองประตูที่ได้ก็ได้จากเมสันเมาส์ครับ จากความผิดพลาดของทางไทโรนมิงส์ครับไปโหม่งสกัดพลาดเข้าทางเมสันเมาส์ยิงให้ทีมนำก่อนนาทีที่หก ก่อนที่เมาส์เนี่ยจะมายิง สองศูนย์ ครับ จากลูกฟรีคิกนาที หกสิบห้า ก็เลยทำให้เชลซีเก็บ สาม คะแนนได้สำเร็จนะครับ ซึ่งหลังจากจบเกมครับแกรมพอตเตอร์ชื่นชมฟอร์มของเกป้าครับ ว่าเกมนี้ต้องสู้กันอย่างหนักครับ และวิลล่าเนี่ยทำให้เราต้องลำบากมากๆ โดยเฉพาะในครึ่งแรกครับ เราเล่นกันได้อย่างที่อยากทำไปในช่วงเวลาหนึ่งครับ ซึ่งเราต้องพึ่งเกป้าในการเซฟที่มหัศจรรย์มากๆ เอ่อ เขาช่วยให้เราเก็บคลีนชีทได้สำเร็จครับ เขาช่วยในเรื่องแนวทางที่เราเล่นและบรรยากาศภายในทีม เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอด เขาเซฟได้อย่างยอดเยี่ยมมากจนช่วยให้เรายังอยู่ในเกมได้ มันเป็นฟอร์มแบบ world class เลยนะครับ โดยเฉพาะในครึ่งแรก ผมยินดีกับเขามากๆ เพราะเขาเคยมีช่วงเวลาที่ยากลำบากกับเรา และเขาก็ก้มหน้าก้มตาตั้งใจเล่นฟุตบอลของเขาต่อไปนะครับนี่คือสิ่งที่ทางพอตเตอร์ชื่นชมทางเกป้านะครับขณะเดียวกันครับเชลซีก็ยังทำสถิติชนะสี่เกมติดต่อกันโดยเก็บคลีนชีทได้ทั้งหมดเป็นครั้งแรกเลยครับนับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันสิบหก ซึ่งยุคนั้นเป็นยุคของอันโตนิโอคอนเต้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยแกรมพอตเตอร์กลายเป็นผู้จัดการทีมเชลซีคนแรกหลังจากซารี่ครับที่พาทีมชนะรวดสามนัดแรกในการคุมทีม Premier League นะครับ นอกจากนี้ครับนิซ่าคินเซล่าบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเสียงโห่ดังกระหึ่มวิลล่าพาร์คเลยครับหลังจากที่เชลซีชนะเจ้าบ้านวิลล่าได้นะครับก็น่าจะเป็นเสียงโห่สตีเฟนเจอราร์ดอะไรแบบนั้นนะฮะโดยมีเมสันเมาส์และเกป้าเป็นกุญแจสำคัญให้เชลซีในวันที่เล่นไม่ออกหลังจากขาดริสเจมส์ซึ่งถือว่าสำคัญมากๆครับที่แกรมพอตเตอร์เรียกว่าการขาดริสเจมส์นี่มีผลแน่ๆฮะต้องวิเคราะห์ต่อว่าทำไมทีมเล่นไม่ดีและต้องสะบักสะบอมจนกว่าจะชนะได้แต่ตอนนี้เชลซีชนะห้านัดแล้วหลังจากเบรกทีมชาตินะครับ ขณะที่ไซมอนจอห์นสันจาก The Athletic ครับบอกว่าถ้าเชลซีเก็บชัยชนะนัดตกค้างได้พวกเขาจะทำแต้มไล่แมนซิตี้เหลือแค่หนึ่งแต้มซึ่งนี่มันดูบ้ามากๆนะครับขณะเดียวกันครับพอตเตอร์ก็พูดถึงฟอร์มโดยรวมของทีมครับบอกว่าพวกเราเนี่ยทำได้ดีขึ้นเมื่อถึงครึ่งหลังครับเราเล่นกันได้นิ่งมากขึ้นซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจากจำนวนเกมที่เราต้องลงแข่งนะครับและเราต้องเดินทางกลับจากมิลานแล้วก็มาเยือนที่สนามแห่งนี้ต่อวันนี้ผมแฮปปี้กับเมสันเมาส์และเกป้ามากเป็นพิเศษครับทั้งคู่ช่วยเราเอาตัวรอดได้ในวันนี้ซึ่งผู้เล่นคนอื่นเนี่ยต้องยกระดับขึ้นมาช่วยทีมด้วยมันเป็นเรื่องความมุ่งมั่นของส่วนรวมนะครับที่จะต้องทำในสิ่งที่ไม่เป็นอย่างใจในระหว่างเกมบ้างนะครับถ้าเราจำเป็นต้องเจ็บปวดเราก็ต้องยอมรับความเจ็บปวดนะครับ ขณะเดียวกันครับทางเมสันเมาส์เนี่ยมีสถิติที่น่าสนใจเมื่อวานนี้ครับเลี้ยงบอลผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสัมผัสบอล ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสอง ครั้งนะขออภัยนะชนะการดวลเจ็ดครั้งเอาบอลกลับมาครอบครองได้หกครั้งครับเรียกฟาวล์ได้สี่ครั้งสัมผัสบอลในเขตโทษคู่แข่งสามครั้งยิงไปสามครั้งเข้ากรอบสองครั้งแล้วก็ได้สองประตูนะครับ ขณะเดียวกันครับทางพอตเตอร์เนี่ยก็อัปเดตอาการบาดเจ็บของเตียโกซิลวาครับเขาบอกว่าเขาอยู่ในระดับสูงที่สุดเท่าที่คุณจะนึกถึงได้ทั้งในเรื่องของบุคลิกและฐานะผู้ชายคนหนึ่งนะฮะเขามีบางอย่างที่เรียกว่าประเมินค่าไม่ได้เลยเขารู้สึกตึงที่แฮมสตริงครับดังนั้นเนี่ยสำหรับเกมวันพุธนี้เนี่ยเราต้องมารอดูกันอีกทีนะครับก็ช่วงท้ายเนี่ยเหมือนเตียโกซิลวาจะมีอาการตึงๆนะฮะแต่ว่าผมเห็นเตียโกซิลวาก็มาเรียกว่าปรบมือขอบคุณแฟนบอลนะไม่รู้ว่าอาการจะเจ็บมากน้อยขนาดไหนนะครับขณะเดียวกันครับเมื่อวานนี้ก็มีภาพของ ภรรยาเตียโกซิลวาโพสต์ใน ไอ จี ครับระบุว่าพวกเราเนี่ยไม่มีแผนที่จะออกจากเชลซีเรา enjoy กับชีวิตที่นี่มากๆและเตียโกซิลวาก็ยังมีสัญญาอยู่กับทีมด้วยนะครับแหมช่วงหลังแกออกฉากทีไรนี่มีแต่ช็อตสำคัญสำคัญทั้งนั้นนะฮะขณะเดียวกันครับเมื่อพูดถึงสถิติของเกป้าเกป้าเมื่อวานเซฟได้ถึงหกครั้งในครึ่งแรกในเกมกับแอสตันวิลล่าซึ่งเป็นสถิติเซฟร่วมมากที่สุดที่เขาเคยทำได้ในเกม Premier League นะครับก็คือเขาเคยทำได้ในครึ่งแรกหกครั้งมาแล้วก่อนหน้านี้ครั้งนี้เป็นการทำได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะขณะเดียวกันเมื่อทั้งจบเกมเนี่ยเขาบอกว่าเกป้าเซฟไปเจ็ดครั้งเก็บ clean sheet ได้ในเกมพบกับวิลล่าเนี่ยซึ่งเป็นการเซฟมากที่สุดของเกป้าโดยไม่เสียประตูนะครับเซฟแล้วแบบคืออาจจะเซฟมากกว่านี้แต่เสียประตูแต่ว่านี่คือการเซฟที่ไม่เสียประตูมากที่สุดตลอดอาชีพการค้าแข้งเลยครับตั้งแต่แก เรียกว่าค้าแข้งมานี่แก เรียกว่า เยอะที่สุดก็คราวนี้นะฮะขณะเดียวกันครับสถิติของเกป้าเนี่ยนะเขาบอกว่าผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับสัมผัสบอลห้าสิบครั้งเซฟไปเจ็ดครั้งเซฟระยะประชิดถึงห้าครั้งชกบอลสองครั้งครับดวลกลางอากาศชนะสองจากสามครั้งแล้วก็ออกมาตัดบอลหนึ่งครั้งนะครับขณะเดียวกันครับแมตต์ลอบอกว่า ต้องใช้เวลาถึงสี่ปีก็จริงฮะสำหรับเกป้าแต่ตอนนี้เกป้าดูสมกับเป็นผู้รักษาประตูค่าตัวแพงที่สุดในโลกแล้วนะครับโอ้โหเกมเดียวนี่แมตต์ลอแกอวยยกหางเลยครับสุดยอดมากนะฮะขณะที่นิซ่าคินเซล่าก็บอกว่าเกป้าเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในเรื่องที่อบอุ่นหัวใจมากที่สุดในซีซั่นนี้ไปแล้วครับเขา comeback กลับมาได้ทั้งที่หลายคนยอมแพ้ในตัวเขาไปแล้วด้วยนะครับอืมอันนี้เห็นด้วยเลยเรื่องจริงนะฮะขณะเดียวกันครับแกรมพอตเตอร์ให้สัมภาษณ์ครับ พูดถึงบทบาทของราฮีมสเตอร์ลิงในเกมเมื่อวานนี้ครับเขาบอกว่าเราจะไม่ประมาทซัลซ์บวกเหมือนกับเรื่องอื่นๆก็เราต้องดูความสมดุลของทีมครับมาร์คูคูเรย่าเล่นเซนเตอร์ตัวซ้ายได้แต่วันนี้มันไม่ค่อย work เท่าไหร่เราก็เลยต้องปรับเปลี่ยนความสมดุลของทีมเป็นเรื่องที่เราต้องหาทางออกให้ได้นะครับนี่คือสิ่งที่ทำไมครับทางพอตเตอร์ถึงต้องจับราฮีมสเตอร์ลิงยืนทางขวานะฮะนอกจากนี้เนี่ยนะครับพอตเตอร์ยังให้สัมภาษณ์บอกว่ายืนยันว่าริสเจมเนี่ยจะต้องใส่เฝือกยาวอีกสี่สัปดาห์ครับซึ่งจะทำให้การกลับมาลงเล่นได้อีกครั้งเนี่ยต้องดูกันแล้วก็ดูกันแบบยาวๆไปเลยครับและไม่แน่ใจว่านักเตะจะไปเล่นบอลโลกได้หรือไม่แต่ตอนนี้ต้องช่วยเหลือให้นักเตะหายเจ็บได้เร็วที่สุดนะครับก็เบื้องต้นเมื่อวานนี้เราสรุปไปแล้วนะครับว่าน่าจะประมาณสองเดือนนะครับขณะเดียวกันครับพอตเตอร์ยังตอบโต้ข่าวว่า เอฟ เอ ไม่พอใจการดูแลของริสเจมส์ครับเมื่อวานที่เราลงข่าวไปว่าทำไมเชลซีดูแลริสเจมส์ไม่ดีเลยอะไรเงี้ยให้นั่งเครื่องบินระดับธรรมดามานะครับปรากฏว่าเขาบอกว่านักเตะของเราได้รับอนุญาตให้ลาพักผ่อนครับโดยเฉพาะนักเตะที่ติดทีมชาติมันสำคัญมากๆครับที่จะทำให้พวกเขาได้พักบ้างริสเจมส์ไม่ปกติในวันต่อมาเขากลับมาบ้านและเข้ารับการตรวจอย่างทันทีอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ตอนนี้ต้องช่วยเขากลับมาแข็งแรงดังเดิมให้ได้นะครับอ่ะก็ อีกสถิติหนึ่งปิดท้ายครับสวยหรูเลยเขาบอกว่าชาโลบาครับลงเล่นเป็นตัวจริงยังไม่แพ้เหมือนเดิมนะครับตอนนี้สถิติตัวจริงยี่สิบเก้านัดชนะยี่สิบเอ็ดเสมอแปดแล้วก็ไม่แพ้เลยครับถือว่าเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมมากๆของเทรโวชาโลบานะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับเพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับชัยชนะที่ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆสำหรับเกป้าแล้วก็เมสันเมาส์นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ